เป็นไทรอยด์เป็นพิษมาได้ประมาณ สอง ปีค่ะ อาการเริ่มแรกก็จะมีเหนื่อยง่าย มือออกตามมือตามเท้าจะไหลซึมตลอดเลย
อืม
มีอุปสรรคมากพอสมควรค่ะ เราต้องจัดของจัดอะไรเงี้ย ไม่เหมือนที่จะพอเหนื่อยค่ะ แต่ว่ามันเหนื่อย คือเหนื่อยง่าย
นะคะ ไม่กระปรี้กระเปร่า ไม่มีเรี่ยวแรง
ใช่ค่ะ เมื่อยตามตัวด้วยโรคเนี้ย
อืม
ก่อนหน้านี้นอนไม่ค่อยหลับค่ะ
อืม
นอนไม่ค่อยหลับ แล้วที่สำคัญคือผมร่วง รู้สึกว่าตาน่ะค่ะมัน
ค่ะ
มัน มัน มันจะโปนเยอะ
อ๋อ
จนเพื่อนที่ทำงานทัก ทานมาได้สักประมาณไม่ ไม่ ไม่ถึงครึ่งเดือนค่ะ รู้สึกว่าอาการเหนื่อยลดลงแล้วก็มือไม่สั่น
อืม ค่ะ
ทำอะไรก็ไม่ค่อยเหนื่อยง่าย อะไรประมาณนี้น่ะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เปลือกตาก็ลดลง
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ชิวจากบริษัทบาลานซ์แบรนด์ค่ะ วันนี้นะคะ ชิวอยู่ที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีค่ะ และวันนี้นะคะชิวมาเยี่ยมลูกค้านะคะ คนสำคัญของชิวค่ะ เพราะว่าลูกค้าท่านนี้นะคะ มีภาวะของโรคไทรอยด์เป็นพิษค่ะ ก่อนที่ลูกค้าจะทานตัวบาลานซ์ยูคอร์เนี่ย อาการของลูกค้าเป็นยังไงนะคะ แล้วตอนนี้นะคะ อาการดีขึ้นยังไง เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวให้ลูกค้านะคะ ช่วยแนะนำตัวให้กับคนที่รับชมคลิปนี้หน่อยค่ะ
นางสาวพัฒน์พิมลค่ะ นพรัตน์บุญกองนะคะ อายุ สามสิบเจ็ด ปีค่ะ
ค่ะ
เป็นไทรอยด์เป็นพิษมาได้ประมาณจะ สอง ปีค่ะ คืออาการเริ่มแรกก็จะมีเหนื่อยง่าย
ค่ะ
มือออกตามมือตามเท้าเหงื่อน่ะค่ะ
อือฮึ
ก็คือเหงื่อจะไหลซึมตลอดเลย
อืม
ร้อนก็ไหล ไม่ร้อนก็ไหลประมาณนี้น่ะค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็เลยมาเจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้น่ะค่ะก่อนจะตัดสินใจทานได้ก็นานพอสมควรค่ะเพราะว่าไม่กล้า
ค่ะ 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 เข้าใจ
กลัวแบบว่ามันมีสารตกค้างอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยแบบรู้สึกว่าตาน่ะค่ะมัน
ค่ะ
มัน มัน มันจะโปนเยอะ
อ๋อค่ะ
ค่ะตา ตาโปนเยอะจนเพื่อนที่ทำงานทัก ก็เลยแบบลองเข้าไปถามในเพจดูอีกทีหนึ่งว่ายาตัวเนี้ยน่ะค่ะ
อืม
เขาจะช่วยในเรื่องตา
ค่ะ
เน้นที่ส่วนตาโปนตาบวมใช่ไหม คอบวมใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
แล้วทางเจ้าของเพจก็เลยบอกมาว่า ใช่ค่ะ อะไรประมาณเนี้ยค่ะ เหมือนแนะนำทั่ว
ค่ะ
ๆไป
อืม
ก็เลยตัดสินใจลองสั่งมาทานดูค่ะ
ค่ะ
ทานมาได้สักประมาณไม่ ไม่ ไม่ถึงครึ่งเดือนค่ะ รู้สึกว่าอาการเหนื่อยลดลงแล้วก็มือไม่สั่น
อืม ค่ะ
ทำอะไรก็ไม่ค่อยเหนื่อยง่าย อะไรประมาณนี้น่ะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เปลือกตาก็ลดลง
ค่ะ ค่ะ ชิวขออนุญาตย้อนกลับไปใน ในตอนนั้นก่อน ก่อนที่จะทานนะคะ
ค่ะ
ก็คืออย่างที่บอกว่ามีอาการอ่อนแรง แล้วก็เหงื่อไหลออกตลอดเวลา
ใช่ค่ะ
ทำให้มันมีอุปสรรคมากแค่ไหนคะในการทำงานของเรา
มีอุปสรรคมากพอสมควรค่ะ เพราะว่าบางทีแบบเราต้องจัดของจัดอะไรเงี้ย
ค่ะ
มัน มัน มันไม่เหมือนที่จะพอเหนื่อยค่ะ แต่ว่า แต่ว่ามันเหนื่อย
อืม
ค่ะ คือเหนื่อยง่าย
นะคะ ไม่กระปรี้กระเปร่า ไม่กระฉับกระเฉ
ใช่ค่ะ
งไม่มีเรี่ยวแรง
ใช่ค่ะ เมื่อยตามตัวด้วยโรคเนี้ยจะบอกเลยค่ะ
อืม แล้วก็
กินอะไรก็ต้องระวัง
ค่ะ ก็คือไปหาคุณหมอแล้วแต่อาการก็
ค่ะ ไม่ดีขึ้น
ยัง ยังไม่ดีขึ้น
ค่ะ เพราะว่าอย่างให้ลดยาบางทีไปตรวจเลือด
ค่ะ
ลดยาอย่างเงี้ย พอลดยาไปเจาะเลือด อ่ะ ต่ำไป ค่าไทรอยด์ต่ำ
อืม ค่ะ
พอเพิ่มยาเหมือนสูงอย่างเงี้ยค่ะคือมันไม่อยู่ในเกณฑ์น่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วการนอนของคุณพี่เป็นยังไงบ้างคะ
ก่อนหน้านี้นอนไม่ค่อยหลับ
อืม
ค่ะ นอนไม่ค่อยหลับ แล้วที่สำคัญคือผมร่วง
อา ใช่
ผมร่วงเยอะมาก
นะคะ มันเป็นเอฟเฟกต์ของคนที่เป็นโรคไทรอยด์นะคะ ส่วนใหญ่จะมีอาการผมร่วงด้วย
ค่ะ พอได้มาตัดสินใจกินยูคอร์ตัวนี้น่ะค่ะ
ค่ะ
ก็คือแบบมันตอบโจทย์ทุก ทุกตัวเลยอะค่ะ
อืม ตอน ตอนนั้นถามตอนนั้นก่อนว่าสภาพจิตใจของเราตอนนั้นน่ะเป็นยังไงบ้างคะก่อนที่จะทาน
กลัวค่ะ เพราะว่าแบบมัน มันกังวลหลาย ๆ ด้านน่ะค่ะ ก็คือว่าสมุนไพรเนาะบางทีแบบคือ
ค่ะ ค่ะ
คือมันมีสารตกค้าง ใช่ไหมคะแต่คือตอนนี้เราพยายามแบบถามแล้วถามอีก
อืม
เขาก็บอกว่าไม่มีสารตกค้างใด ๆ ทั้งสิ้นค่ะ
ค่ะ
แล้วก็กินตัวนี้มาปีหนึ่งแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
จ้ะ
เริ่มเห็นผลตั้งแต่กระปุกที่เท่าไหร่คะ
กระปุกแรกค่ะไม่ไม่ถึงครึ่งเดือน
กระปุกแรกเลย
ใช่ค่ะ
ทานช่วงไหนบ้างคะ
ก่อนนอนค่ะ หนึ่ง เม็ด
แค่ก่อนนอนหนึ่งเม็ด
ใช่ค่ะ ช่วงแรกประมาณ สามถึงสี่ วันนี้ก็เหงื่อตาม ตามฝ่ามืออะค่ะ
อะฮะ ค่ะ
จะไม่มีแล้ว
อืม
แล้วก็อาการเหนื่อยก็ลดลง
ค่ะ
อย่าง อย่างที่สำคัญคือตาเลยค่ะ คือแบบ
ค่ะ
มันเพ่งไม่ได้น่ะค่ะแต่ก็คือตอนเนี้ยเป็นปกติค่ะ
ค่ะ อา หลังจากที่ทานมาปีหนึ่ง
จ้ะ
ตอนนี้อาการเหงื่อก็คือหายไปแล้ว
หายค่ะ
การนอนเป็นยังไงบ้างคะ
ปกติค่ะ
อะฮะ ได้ไปพบคุณหมออยู่ไหมคะ
พบค่ะ ก็คือบางทีเรา เหมือนเราอยากไปตรวจดู เงี้ยค่ะ ก็คือค่า
ค่ะ
ค่าไทรอยด์
อะฮะ
คงที่ค่ะ
อยู่ในเกณฑ์ที่ปกติ
ใช่ค่ะ
นะคะ ตอนนี้ร่างกายก็แข็งแรงปกติ
ใช่ค่ะ
แล้วยังทานยูคอร์ต่อเนื่องอยู่ไหมคะ
ทานเหมือนเดิมค่ะ
อา อย่างนี้ดีเลยนะคะเพราะ
พกมาด้วยค่ะ <chuckles>
พกมาด้วยเลย ก็คือต้องมีติดตัวตลอดเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะ มีอะไรอยากจะฝากเกี่ยวกับคนที่มีภาวะไทรอยด์เหมือนคุณลูกค้าบ้างไหมคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยยังไม่กล้าเปิดใจ
อืม
หรือบางคนนะคะที่ดูคลิปนี้อยู่กำลังหาทางออกเผื่อเป็นวิทยาทานนะคะ
ก็คืออยากให้ลองเปิดใจทานยูคอร์ตัวนี้ดูค่ะ คือหนูการันตีเลยค่ะว่าสินค้าของเขาดีจริง ๆ ทานแล้วไม่มีผลข้างเคียงค่ะ ตอบโจทย์ได้ทุกอาการของคนที่เป็นไทรอยด์เลยค่ะ
นะคะ ก็นี่คือคำการันตีนะคะของลูกค้าอีกหนึ่งข้อนะคะ ถ้าให้คะแนนบาลานซ์ยูคอร์เต็มสิบให้กี่คะแนนดีคะ
สิบทับสิบ เลยค่ะ
สิบ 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 ไปเลยนะคะนี่นะคะก็คืออีกหนึ่งเคสนะคะ
ค่ะ
ไทรอยด์ของเรานะคะ เรามีเคสไทรอยด์เยอะมากนะคะ แต่ละคนก็จะอาการแตกต่างกันนะคะ แต่ว่าบาลานซ์ยูคอร์นะคะ อย่างที่บอกว่าเป็นสารสกัดจากสมุนไพรสูตรเข้มข้นนะคะ สิบสาม ชนิดนะคะ ก็จะเข้าไปช่วยฟื้นฟูซ่อมแซมและเสริมภูมิคุ้มกันนะคะ ร่างกายนะคะ ตรงไหนที่อักเสบนะคะ เขาก็จะเข้าไปช่วยในตรงนั้นได้อย่างดีเลยนะคะ วันนี้นะคะชิวก็ต้องขอขอบคุณนะคะคุณพี่มากเลยนะคะที่ให้บาลานซ์ยูคอร์นะคะ
ค่ะยินดีค่ะ
ได้ดูแลร่างกายนะคะ
ค่ะ
ชิวไม่ได้มามือเปล่านะ
ค่ะ
เพราะว่าชิวมีตัวนี้เลยบาลานซ์ยูคอร์มามอบให้ด้วย
โอ้ขอบคุณค่ะ
นะ นะคะ ฝากไว้อีกหนึ่งข้อคิดนะคะ ต้นทุนของการดูแลสุขภาพนะคะ มักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอนะคะ เคสหน้านะคะ ชิวจะไปที่จังหวัดใดนะคะ อย่าลืมติดตามชมนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ